สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2M นะครับคลิปนี้เราก็มีฟังก์ชันนะครับที่จะแนะนำคือการ ฟังก์ชันในการแพ็คสินค้านะครับแพ็คของนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์ใบปะหน้านะฮะ ก็มีชื่อผู้ส่งผู้รับแล้วก็ ชื่อสินค้านะครับสำหรับแพ็คแล้วก็มีระบบ เช็คตรวจสอบนะครับสินค้าก่อนลงกล่องโดยการสแกนบาร์โค้ดนะครับเข้ามาที่ระบบนะเดี๋ยวเรามาลอง ใช้กันดูนะครับเริ่มต้นใช่ไหมครับ เริ่มต้นก็ถ้าอยู่ที่หน้าแรกนะครับ สินค้าสต็อกนะฮะ ก็เพิ่มรายการสินค้าเข้าไป ปกติ นะครับ เวลาขายนะครับ เราก็จะมีลูกค้าสมาชิกด้วยใช่ไหมครับก็สามารถที่จะเพิ่มชื่อที่อยู่เบอร์โทรรหัสไปรษณีย์เข้าไป นะครับ แล้ว มาที่หน้าจอขาย นะครับเลือกชื่อลูกค้าเข้ามานะชื่อลูกค้านะครับ แล้วก็ ยิงบาร์โค้ดขายนะฮะ หมุดขาย ตัวนี้หนึ่งตัวก่อนนะครับ เราจะมาแพ็คของนะครับเราก็มาที่สินค้าสต็อกแล้วก็มาที่ Packing Checklist นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะมี สมมุติว่ามีลูกค้าเยอะมากนะครับที่เราจะจัดส่ง แต่เราอยากจะเอาของมารวมกันก่อน กดปุ่มนี้นะครับจำนวนสินค้าที่เราจะ เอามาส่งทั้งหมดนี่นะครับที่ยังไม่ได้จัดส่งเนี่ยอันนี้คือรวมทุกบิลเลยนะครับที่ยังไม่ได้จัดส่ง แล้วเราก็ ตัวนี้เราจะส่ง ของตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะปริ้นใบปะหน้าหลายแบบได้นะครับ เลือกแล้วก็กดปริ้นตัวนี้ นะครับ นะฮะ จะปริ้นกับ ใบปะหน้าอื่นๆได้หมดนะครับ และทีนี้เวลาที่เราจะ เอาเช็คของลงกล่องนะฮะเราสามารถที่จะสแกน นะครับสแกนสินค้าเข้ามานะครับ เพื่อตรวจสอบ ระบบก็จะทำการเช็ค list ให้ แต่ถ้าไม่มีนะฮะมันก็ไม่มี อันนี้คือครบแล้วถ้าครบแล้วก็คือตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคสวัสดีครับผม